แล้วก็ตามสัญญานะครับ วันนี้ผมนำเอารองเท้า Jordan Q Kungfu Pro นะฮะมา on feet ครั้งแรก แล้วก็จะวิ่ง test วันนี้นะครับ ทดสอบประสิทธิภาพรองเท้านะครับ ก่อนจะสวมให้เพื่อนๆดูฮะ แอนแอนนะฮะ ติดกันสึกเรียบร้อยนะฮะ ใช้กันสึกสีขาวขุ่นนะฮะ ก็ยังโชว์ให้เห็นเอาโซแผ่นพื้นด้านล่างของรองเท้ารุ่นนี้อยู่นะฮะ เป็นสี เขียว ตัดสลับกับสีม่วงนะฮะ อันนี้ติดกันสึกแล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง ความ ถลอกการสึกหรอนะฮะ ผมจะใส่แล้วนะครับ รุ่นนี้ผมเลือกไซส์ 9.5 US 27.5 เซนนะฮะ เท่ากับไซส์มาตรฐานไนกี้ของผมหลายๆคู่นะครับ ใส่ไปแล้วก็ชับเท้านะฮะ แต่อยากให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตยกกล้องนะฮะ เห็นไหมเนี่ย มันจะมี เนื้อที่เหลือบริเวณปลายเท้าอยู่ประมาณ ข้อนิ้วครึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู พอผมสวมไปแล้วเนี่ย จะเหลือประมาณ 1 ข้อนิ้วอย่างนี้นะฮะ ประมาณ 1 ข้อนิ้วครึ่ง นี่คือ 9.5 US นะฮะ ที่ผมใช้ เลือกไซส์รองเท้าคู่นี้นะครับ ผมเป็นคนที่ เท้าแบนแล้วก็เท้ากว้างหน่อยนะครับ ดังนั้น เลือกไซส์ประมาณนี้นี่กำลังโอเค ไม่จำเป็นต้องลดไซส์เหมือนกับ Xtep 160X เวอร์ชัน1นะฮะ เชือกรองเท้าไม่ยาวมาก ขมวดปมแล้ว เหลือปลายนิดหนึ่ง ต้องมัดรองเท้าหูกระต่าย2รอบเพื่อความแน่น เนี่ยนะฮะ ใส่แล้วข้างซ้าย เดี๋ยวใส่ข้างขวาต่ออีกแป๊บหนึ่งนะฮะ ก่อนจะใส่สวมเท้าเราลงไปในตัวรองเท้าเนี่ยต้องคลายเชือกอยู่หน่อยนะฮะว่าเชือกที่รัดมาตั้งแต่ช่วงหูร้อย รูที่1 2ไล่ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างคับอยู่หน่อยนะฮะ ต้อง คลายหน่อยนะฮะ ผ้าวาโปวิทคล้ายไนกี้เน็กเลยนะฮะ คล้ายกันมากทีเดียว มีหลายคนบอก ได้แรงบันดาลใจในการผลิตมาจากไนกี้เน็กเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะ นี่นะเห็นไหมฮะนี่ฮะ ผมใส่รองเท้าสีเหลืองนะฮะ พอใส่ ไปปุ๊บจะเหลือที่ว่างอยู่ประมาณ 2 ข้อนิ้วทีเดียวนะเนี่ย 9.5 US แต่ก็พอดีฮะ ด้านข้างมันพอดี ด้านหน้าเหลือหน่อยนะฮะ มัดเชือกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเดิน จะยืนก่อนแล้วเดี๋ยวเดินนะครับ ผมไม่ได้บอกเพื่อนๆว่า หลังจากผมติดแผ่นกันสึกแล้วเนี่ย ผมก็ลองใส่เดินอยู่ในบ้านอยู่นะ เดินไปเดินมา รับรู้ถึงความนุ่ม เอาละครับ เลยนะฮะ เนื่องจากเป็นพื้น ยางมะตอยคอนกรีตผสมกัน สนามที่ผมวิ่งฮะ โอ้ นุ่มฮะนุ่มนวลฮะ นุ่มนวลมากนะฮะนุ่มนวลมาก เดี๋ยวผมจะทดสอบเทส วิ่งให้เพื่อนๆเห็นนะฮะเดี๋ยว ติดตามไปด้วยกันเลยครับ พาเพื่อนๆ เดินไปพร้อมกันเลยนะครับ ความรู้สึกในตอนเดินนี่ รู้เลยนะครับมันนุ่มมากนะฮะ โฟมของเจ้า Qiaodan Kungfu Pro เนี่ยนุ่มมาก ผมจะลองวิ่งเพิ่มความเร็วไปทีละนิดนะครับ โอ้นุ่มทีเดียวฮะ นุ่มมากๆเลยนะครับเพื่อนๆตอนวิ่งด้วยความเร็วประมาณนี้นี่ผม รู้สึกว่ามันยวบๆเลยนะ รู้สึกว่ายวบนิดๆนะฮะ ลงตรงไหนก็นุ่มลงตรงส้นเท้าก็นุ่มนะฮะ นี่เห็นไหมฮะส้นเท้านุ่มมาก เดี๋ยวลองวิ่งเพิ่มความเร็วหน่อยนะครับ ด้วยทรงที่มัน ออกจาก curve นะฮะ ผมว่ามัน ทรงมันทำให้เราวิ่ง แล้วก็ได้รอบขาผลักไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ ความนุ่มนั้น ผมว่านุ่มนะ ถ้าเทียบกับ Next ถ้า Next เป็น benchmark อยู่ที่100ผมว่าไอ้ กังฟูคู่นี้เนี่ยผมให้ประมาณสัก90นะ เนี่ยผมให้สัก90 แต่ความดีดยังไม่ครบเขาวิ่งสั้นๆนะครับเพื่อนๆความดีดจากแผ่น carbon เต็มแผ่นของรองเท้าคู่นี้ยังไม่ครบนะ ความ firm support ผมว่าดีเยี่ยมเลยนะ support ดีเยี่ยมเลยล็อกข้อเท้าได้แน่นมากนะฮะ ล็อกข้อเท้าได้แน่นสนิทเลยนะครับไม่มีการ ส้นเท้าไม่หลุดนะฮะ รองเท้าคู่นี้เหมาะกับสาย racing เร็วหรือว่าสาย support ได้ไหมเนี่ย ผมว่าได้หมดนะฮะ โอ้ได้ประสิทธิภาพในความนุ่ม ส้นเท้าก็ support ดีล็อกแน่นข้อเท้านะฮะ แต่จะดีแค่ไหนยังไงเนี่ยมันต้องวิ่งทดสอบในสไตล์ของผมนะเพื่อนๆเท่าที่เห็น เท่าที่เพื่อนๆติดตามคลิปผมก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นนะถ้าผมทดสอบรองเท้าวิ่งเนี่ย ผมจะวิ่งประมาณสัก8 โลถึง10 กิโลด้วย My Pace ความเร็ว เท่าที่ผมมีฮะไม่ดูนาฬิกานะไปเรื่อยๆไม่คุมความเร็ว ไปด้วยรอบขาและประสิทธิภาพจากรองเท้าคู่นั้นๆนะฮะ อย่าง X 160X ของอันนี้เนี่ย ผมวิ่ง 10K 10 กิโลก็ ทำความเร็วได้ที่เพส 4.37 มั้งฮะเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวจะมาดูว่าคู่นี้เนี่ย จะวิ่งด้วยมาตรฐาน My Pace ใช้ความเหนื่อยประมาณสัก 85-90% ของผมนะฮะ แต่วันนี้เนื่องจากอากาศร้อนแล้วก็ PM 2.5 เยอะเนี่ย ต้องดูว่าจะมีผลต่อการ เค้นประสิทธิภาพไอ้ รองเท้าคู่นี้ไหม ในระหว่างที่ผมเดินอยู่นี่นะครับ โอ้โหมันนุ่มนวลนี่เหลือเกินนะฮะ นุ่มนวล เดี๋ยวลองสเปดความเร็วนะฮะ แผ่นกันสึกไม่มีผลต่อการวิ่งก่อนนะฮะ ไปเรื่อยๆ โอ้ยสนุกฮะเพื่อนๆสนุกทีเดียว สนุกมากฮะ ความเร็วที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นี่ ผมว่าคงจะ3ต้นๆนะ50 เมตรเมื่อกี้ นะครับเดี๋ยวมาติดตามด้วยกัน หลังจากผมวิ่งเทสเสร็จมาดูความเร็วที่ได้ นะฮะ เดี๋ยวตามมาด้วยกันฮะหลังคลิปนี้เลยนะฮะ ครับแล้วก็เสร็จสิ้นการ test รองเท้า Qiaodan Kungfu Pro ไปนะครับ ตอนแรกคุยกับเพื่อนๆไว้เมื่อต้นคลิปเมื่อกี้นะฮะว่าในการ test รองเท้าของผมที่ผ่านมาทุกคู่เนี่ยผมจะ test ประมาณ 8-10 โล แต่วันนี้ขออภัยครับ PM 2.5 ที่เชียงรายที่ผมวิ่งเนี่ยเยอะเหลือเกินฮะ ไม่รู้ว่าค่าเท่าไหร่นะเพราะว่าผมไม่ได้โหลดเว็บไอ้วัดค่า PM 2.5 มาดูนะฮะแต่ดูจากตาเปล่าเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ฝุ่น ปกคลุมเยอะมากฮะวิ่งไปแล้วมันทั้งร้อนทั้งฝุ่นนะฮะก็เลย ได้แค่5 กิโลนะครับ ก็เรียกว่า ไอ้รองเท้ากังฟูเนี่ย ไอ้โฟมของมันนะฮะมันนุ่มทุกจุดเลยนะครับเมื่อกี้ผมหลังจากวิ่งเสร็จเนี่ยผมหาไม้บรรทัดมาลองวัดละ น่าจะเป็นดรอป2นะ โฟมส่วนส้นเท้าสูง5 เซน ด้านหน้า3 เซน เอา5 ลบ 3ก็เท่ากับ2เขาเรียกว่า drop 2ใช่ไหมฮะเพื่อนๆดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะวิ่งเมื่อกี้นะฮะที่ผมวิ่งไม่ว่าจะวิ่งลง หน้าเท้ากลางเท้าหรือส้นเท้าเนี่ย มันนุ่มนวลไปหมดเลยนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังต่างจากเน็กเนี่ยผมว่า ในช่วงของการ วิ่งด้วยการลงหน้าเท้าเนี่ย มันยังไม่ดีด เท่ากับเน็กเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่โฟมเนี่ยผมว่ามันทำมาใกล้เคียงแล้วล่ะอย่างเมื่อกี้ที่พูด เน็กเปอร์เซ็นต์นี่ผมให้เป็นค่ามาตรฐานอยู่ที่เต็ม100นะ ถ้าเทียบกับเน็กไอ้เจ้ากังฟูโปรเนี่ยผมว่าอยู่ที่ประมาณ90นะฮะ ถ้าเทียบกับ Nike Tempo ที่ผมมีอีกคู่นะ ความนุ่มนะ ไอ้ Tempo เนี่ย สู้กังฟูไม่ได้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมก็วิ่งด้วยการไปด้วยรอบขาของผมเองที่รองเท้ามันจะพาไปนะฮะ 5 กิโลรวดเดียว กิโลแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ ผมวิ่งไปเรื่อยๆ ผมไม่ได้ดูว่าวิ่งอยู่ที่ pace อะไรนะฮะ ปรากฏว่ามาดูผลการวิ่งทีหลังเนี่ย กิโล 1 2 3 4 5 เนี่ยอยู่ที่ pace 4.1 เศษๆนะฮะ รวมแล้วเป็น pace เฉลี่ยรวมอยู่ที่ pace 4.12 นะครับ อัตราการเต้นของหัวใจเฉลี่ยก็ 168 นะฮะ cadence นะความถี่รอบขาอยู่ที่ 186 ช่วงก้าวอยู่ที่ 100 กับ 2 เซน ถือว่าทำได้ดีนะครับเพื่อนๆ ผมเคย test Endorphin Pro มาก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าเพื่อนย้อนกลับไปดูใน channel ของผมเนี่ย Endorphin Pro นั้นเนี่ยวิ่ง test ในช่วงที่อากาศเย็นสบายนะฮะ ก็รู้สึกว่าจะได้ pace ประมาณนี้นะฮะ แต่ Endorphin Pro จะมีความแข็งของแผ่น carbon ที่ผมจำได้นะ มันจะแข็งแล้วมันมีเทคโนโลยี curve curve นะ rolling ของมันนะ rolling ของ Endorphin Pro ที่พาเราคล้ายๆกับกลิ้งเท้าไปข้างหน้าเรื่อยๆ แต่ไอ้เจ้ากังฟูเนี่ยไม่มีลักษณะอย่างนั้น เพราะโฟมมันนุ่มนะฮะ โฟมมันนุ่ม และผมก็ยังไม่ค่อยเจอนะว่าวิ่งแล้วมัน carbon มันจะดีดเรา คือพูดง่ายดูคล้ายๆมันยวบนะผมว่านะ คล้ายๆกับมันยวบแต่เราไปได้สนุกเราไปได้เรื่อยๆนะฮะเพื่อนๆนะฮะ นี่ 5 กิโลเมื่อกี้นะฮะ ถ้าผมไม่ ร้อนคอแสบคอจากการที่วิ่งฝ่า PM 2.5 เนี่ย ผมว่าน่าจะลากไปถึง 10 กิโลได้ นะฮะ ถ้า 10 กิโลแล้วคุมอยู่ที่เพส 4.1 กว่าๆเนี่ย อันนั้นนี่มันเท่ากับเกือบจะเป็น PB 10K ของผมเลยนะฮะ นะครับ ถ้า ในลักษณะของการ ลงเท้าเนี่ยเมื่อกี้นะฮะ ถ้าวิ่งต่างๆที่ผมเอามาใช้ตลอด 5 กิโล เวลา 20 กว่านาทีเนี่ย ผมลองทดสอบด้วยการวิ่งลงกลางเท้านะฮะก็นุ่มนวลแล้วก็ รู้ถึง carbon ได้พอสมควร พอขยับมาวิ่งให้ลงหน้าเท้า อันนั้นก็ ดีดส่งพาเราไป แต่ความ ดีดจาก carbon ยังน้อยยังรับรู้น้อยนะฮะยังสู้เน็กไม่ได้นะครับ แล้วพอลองลงส่วนส้นเท้าบ้างล่ะ นะฮะ ก็ปรากฏว่าไอ้ลงส้นเท้าเนี่ยโอ้โห นุ่มดีกว่าไอ้ Nike Tempo นะครับนุ่มกว่าไอ้ Nike Tempo อีกนะครับ เมื่อกี้เนี่ย เลยสามารถทำเวลาได้อยู่ที่เพจ 4.12 พอครบ 5 กิโลปุ๊บผมไม่ไหวแล้วผมกด หยุดนาฬิกาหยุดทันทีนะเพราะว่าอากาศร้อนมาก แล้วก็เอาลองมาใส่ cool down ผมก็ cool down ไปเรื่อยๆเบาๆรอบขาช้าๆนะเพื่อนๆลองดูสิครับ cool down ของผม ปรากฏว่าไอ้เจ้ากังฟูเนี่ยพาผมไปที่ pace 5.24 เฉยเลยฮะ ปกติถ้าเป็นรองเท้าคู่อื่นที่ผมใส่ Daily Training Cool Down นะ มันจะอยู่ที่ pace 6.0 ประมาณนี้ 6.0 ถึง 6.20 ประมาณเนี้ย คือ cool down เราไม่ต้องเน้นรอบขาอะไรมาก แต่ไอ้เจ้ากังฟูเนี่ยด้วยความที่มันนุ่มนะ นุ่มแล้วมันก็เด้งไปข้างหน้าดึงดึงดึงไปเรื่อยๆเนี่ย ปรากฏว่ามันพาผมไปที่ pace 5.24 เฉยเลยนะครับ ผม ลองเอาความรู้สึกจากการวิ่งทั้งวิ่งเร็วเมื่อกี้นะฮะกับวิ่งช้า cool down มา แบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆเห็นนะฮะว่า มันเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ผู้ชายที่ชอบวิ่งเร็วสาย racing นำไปใส่วิ่งวันลงงานผมว่าเหมาะทีเดียวนะฮะ ถ้าเราเบื่อ Next Percent เบื่อ Adidas เบื่อตระกูล Saucony หรือยี่ห้ออื่นนะเรามาสลับมาใช้ยี่ห้อนี้ผมว่าโอเค สามารถวิ่งใส่โรงงานวิ่งได้ ใครที่ไม่ใช่สายวิ่งเร็วจะวิ่งช้า support ผมว่ามันก็ใช้ได้เลยนะฮะ ด้วยการที่โฟมมันให้มาเยอะ ทั้งส้นเท้ากลางเท้าหน้าเท้าเนี่ยให้มาเยอะนะฮะ ผมว่า สาย support ก็ ผมว่าคงจะประทับใจนะ ผู้หญิงก็ใส่ได้ ผมว่าผู้หญิงก็ต้องชอบรุ่นนี้ โอ้เพราะมันพาเราไปได้ทุกความเร็วอะถ้าเราคุมมันอยู่เราสนุกกับมันนะฮะ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะ มีเพื่อนๆหลายคนในกลุ่ม Facebook ก็เคยใส่รองเท้าคู่นี้แล้วก็เคยทดสอบวิ่งมาแล้วล่ะสำหรับคนที่วิ่งเร็วกับผมเนี่ย โอ้โห ใช้คู่นี้ไปเนี่ยเรียกว่าพาไปแตะที่เพจ3ได้เลยนะฮะ นะครับ ดังนั้นเนี่ย รองเท้าคู่นี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างคุ้มราคา เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ผมจะเอา ไอ้ Qiaodan Kungfu Pro เนี่ย test ทดสอบกับรองเท้าคู่อื่นที่ผมมีนะฮะ รูปแบบการทดสอบจะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามมาด้วยกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับการ รีวิวการ test รองเท้าคู่นี้นะฮะ เรียกว่าฝาก กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะฮะ มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้ก็เม้นถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะพูดเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้อีกครั้งหนึ่งในการ test คู่ไปกับรองเท้าคู่อื่นที่ผมมีนะฮะ ฝากติดตามกันนะฮะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ